สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ วันนี้คลิปนี้เนี่ยเราทำมาสำหรับน้องๆชั้นม.ปลายโดยเฉพาะเลยนะคะม.4 ม.5 สามารถดูได้แต่ว่าเนื้อหาจริงๆอ่ะมันเป็นแคลคูลัสนะคะของพี่ๆชั้นม.6 แต่ก็สามารถศึกษาได้นะคะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้นิยาม อันนี้เราจะยังไม่ใช้สูตรนะคะ คลิปนี้เราจะสอนให้ใช้โดยใช้นิยามก่อนอ่ะเดี๋ยวเพิ่มไว้ให้ ใช้นิยาม ใช้นิยามเนี่ยมันอาจจะ บ่งบอกของที่มาได้เนาะว่าวิธีการคิดเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าวิธีนี้แบบว่าเฮ้ยมันเสียเวลาไปแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อน แล้วคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการหาอนุพันธ์หรือว่าการดิฟเนี่ยโดยใช้สูตรกันนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อแรกกันเลย บทนิยามนี้นะคะ บอกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน y เท่ากับ fx นิยามได้ดังนี้ อย่างแรกเลย อนุพันธ์คืออะไร อนุพันธ์ก็คือการดิฟ อนุพันธ์ ก็คือการดิฟ การดิฟสัญลักษณ์เป็นยังไง ก็จะมีแบบนี้ f prime x ตัวนี้นะคะคือเราจะอ่านว่า prime diff x 1รอบ ถ้ามี prime 1เส้นนี้อันนี้1อันก็คือ diff 1ครั้ง ถ้ามี2อันก็ diff 2ครั้ง หรืออาจจะอยู่ในรูปของ dy by dx ก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ได้หมดเลย การอนุพันธ์ หาค่า diff หา f prime x dy by dx อันนี้ก็คือการ diff หมดเลย บทนิยามเขาบอกว่าถ้า y เท่ากับ fx เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนและ range เป็นสับเซตของจำนวนจริง และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ลิมิตก้อนนี้ หาค่าได้ เรียกลิมิตที่ได้นี้ว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เขียนแทนด้วย f prime x บางคนบอกว่าโอ๊ยพอเจอนิยามเสร็จแล้วงงอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กัน แต่ก่อนจะไปดูที่โจทย์นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะสำคัญ มาก บทนิยามบอกว่า ถ้าลิมิตของก้อนนี้เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้าย เราจะเรียกลิมิตนี้ว่าอนุพันธ์ทางซ้ายของ f ที่จุด x กับอีกอันนึงเป็น h เข้าใกล้ศูนย์แต่ว่าเป็นทางขวาเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย ถ้าหาค่าได้เราจะเรียกลิมิตนี้ว่าอนุพันธ์ทางขวาของ f ต่างกันตรงไหน ถ้าเป็นอนุพันธ์ทางซ้ายเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอนุพันธ์ทางซ้าย เครื่องหมายเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ลบ ลบก็คือทางซ้าย แต่ถ้าเป็นอนุพันธ์ทางขวา มันจะเป็นศูนย์บวกศูนย์บวกก็มาทางขวา แสดงว่าเครื่องหมายลบเนี่ย เป็นทางซ้าย และเครื่องหมายบวกเนี่ยเป็นทางขวา ถ้าซ้ายกับขวาเท่ากันเนี่ย อันนี้แปลว่า อนุพันธ์ของ f(x) หาค่าได้นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่าจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x โดยใช้นิยาม ซึ่งนิยามของเราก็คือก้อนเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้เราลอกสูตรมาก่อนหนึ่งรอบก็จะเป็นลิมิตของ f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0แล้วก็อย่าลืมเขียนตัวส่วน หมายความว่าไง หมายความว่าเราจะต้องเอา x บวก h ไปแทนในตัวแปร x เพราะฉะนั้นเอาไปแทนค่าก็จะได้เป็น ฟังก์ชันมันคือกำลังสองใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราเอา x บวก h ไปยกกำลังสองแล้วก็ลบ f(x) ซึ่ง f(x ในที่นี้ก็คือ x ตัวนี้แหละ ก็คือ x กำลังสอง แล้วเราก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์ช่วย ก็เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วก็ลบตัวนี้ส่วนด้วย h ซึ่งถ้าน้องสังเกตนะคะ น้องจะเห็นว่ามันมีคู่หนึ่งที่สามารถหักล้างกันได้ก็คือ x กำลังสองลบ x กำลังสองคือมันจะหายไปใช่ไหมคราวนี้ยังไม่หมดข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยมันมี h 1ตัว ตรงเนี้ยมันมี h 2ตัว เราสามารถดึงตัวร่วมได้ก็จะได้ออกมาเป็น ข้างในก็ดึง h ออกมา ก็จะเหลือเป็นก้อนนี้แล้วส่วนด้วย h ปรากฏว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ก็จะมีตัวที่ตัดกันได้อีกถูกไหมคือตัวไหนล่ะก็คือตัว h นั่นแหละตัดทิ้งตัดทิ้งคราวนี้วิธีการหาค่าลิมิตทำไงการหาค่าลิมิตก็คือเราจะต้องเอา h เนี่ยไปแทนค่าเป็นเลข0ซะเพราะฉะนั้นตรงไหนเป็น h เนี่ยแทนเป็น0หมดนั่นหมายความว่าก้อนเนี้ย ก็จะเป็น0ก็จะเหลือลิมิตของ 2x แต่ x เนี่ยจะแทนเป็น0ไม่ได้เพราะว่าลิมิตของอันเนี้ยตัวแปรมันคือ h ถูกไหมเพราะฉะนั้นแทนไม่ได้ก็จบข้อนี้นะคะก็จะได้เป็นคำตอบเนี่ยเป็น 2x เสร็จแล้ว เราลองใช้ สูตรก็ได้ diff x กำลังสองก็ตบเลขชี้กำลังลงมาใช่ป่ะก็เป็น 2x กำลังสองลบ1สุดท้ายมันก็คือ 2x อยู่ดีแต่อันเนี้ยเราใช้โดยนิยามนะคะคิดการหาอนุพันธ์แบบนิยาม คราวนี้มาดูอันนี้สมมุติว่า เขียนย่อแล้วกันเนาะ ตรงไหนเป็น x นะคะเราก็จะแทนเป็น x บวก h ก่อนแล้วก็ ค่อยลบกับอนุพันธ์ของ fx เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ลิมิตของ h เข้าใกล้0ของ fx บวก h ถูกไหม แต่บังเอิญอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเลยคือเนื่องจากว่าอย่างแรกเลย สูตรของเราอ่ะ มันจะส่วนด้วยตัว h อยู่แล้วถูกปะงั้นเราเขียนสูตรไว้ก่อนเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าฟังก์ชัน fx เราอ่ะมันเป็นเศษส่วนแต่สูตรของเราคือมันก็เป็นเศษส่วนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในรูปของเศษส่วนซ้อนกับเศษส่วน เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะอย่างแรกเลยเราแทน x เป็น x บวก h ก่อนก็จะได้เป็น1ลบ x บวก h ก็คือ ขอแทนค่าลบเข้าไปเลยเนาะแล้วก็ส่วน อันนี้ต้องมีคนงงแน่ๆเลยถ้าใช้นิยามต้องดูแบบละเอียดเลยนะและนี้ก็เป็น 2x บวก h คราวนี้ลบกับฟังก์ชัน fx fx ก็คือก้อนเนี้ย ทั้งก้อน ซึ่ง ไอ้ส่วน h ตรงเนี้ยช่างมันไปก่อนเรามาดูตรงนี้ จะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนจะต้องเท่ากันถูกไหมอันนี้มี2อันนี้มี 2x อันนี้มี x บวก h แสดงว่าคอรนอคือ2คูณ x คูณ x บวก h เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าอย่างนั้นขอปรับตรงนี้นิดนึง สมมุติว่ายังไม่กระจายลบเข้ามันจะเป็น1ลบกับ x บวก h คราวนี้ จัดการ คิดเลข เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราทำส่วนให้เท่ากันตรงเนี้ย ก้อนเนี้ยจะต้องคูณ x เข้าไปส่วนก้อนเนี้ยต้องคูณ x บวก h เข้าไปถูกไหมสมมติคูณ x เข้าไปนะก้อนบนก็จะได้เป็น x ลบ x กำลังสองลบ xh อีกก้อนหนึ่งอ่ะขอมาทดข้างๆมันเป็น1ลบ x คูณกับ x บวก h จะได้เป็น x บวก h ลบ x กำลังสองลบ xh นะเพราะฉะนั้นอันนี้ คือก้อนตรงเนี้ยที่คูณกับ x บวก h แต่ข้างนอกมันดันมีเครื่องหมายลบอยู่ใช่ปะตรงเนี้ยมีเครื่องหมายลบงั้นเราก็ต้องแจกลบเข้าไป ก็จะได้เป็นลบ x ลบ h บวก x กำลังสองบวก xh คราวนี้ตัวส่วน ตัวส่วนมันก็จะมาผสมกับข้างล่างส่วนก็จะมี 2x 2x แล้วก็มี h แล้วก็มี x บวก h h ตรงนี้มาจากไหนก็มาจากไอ้ตรงนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นคิดเลขข้างบนให้เรียบร้อยคู่ไหนตัดได้ตัดไปเลยนะคะ อย่างลบ x กำลังสองเนี่ยตัด ลบ xh ก็ตัด x ก็ตัด คราวนี้ข้างบนมันเหลือ h ใช่ปะตัดอีกตัด ตัด เพราะฉะนั้นคราวนี้พอตัดไปตัดมาปรากฏว่าข้างบนไม่เหลืออะไรเลย เหลือเป็นลบหนึ่ง ส่วนด้วย 2x กับ x บวก h ซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยที่มันเป็น h อะเราก็แทนมันเป็นศูนย์อีกรอบหนึ่งใช่ป่ะเพราะฉะนั้นในวงเล็บก็จะไม่เหลืออะไรเลยนั่นหมายความว่าทำไปทำมาปุ๊บมันจะเหลือแค่ x ถูกไหมในวงเล็บคิดเลขออกมาให้เรียบร้อยอีกทีนึงมันจะเป็นลบหนึ่งส่วน 2x กำลังสองเป็นอันจบข้อนี้เดี๋ยวขยับคำตอบหนึ่ง คำตอบก็จะเป็นก้อนนี้ซึ่งถามว่าใช้นิยามหาค่าได้ไหมหาได้แต่ด้วยที่ว่า ถ้าโจทย์ในกรณีที่มันไม่ใช่เศษส่วนอ่ะมันจะสั้นถูกไหมแต่พอเป็นเศษส่วนปุ๊บมันจะยาวแล้วพอเป็นเศษส่วนสูตรของมันมันก็เป็นเศษส่วนอยู่แล้วมันยิ่งทำให้งงเข้าไปอีกแต่อันเนี้ยทุกโรงเรียนจะต้องเจอคุณแบบเจอคุณครูสอนแน่ๆว่าก่อนใช้สูตรเราต้องมาใช้นิยามซึ่งมันจะมีความงุนงงใช่ปะแต่ถ้าเราลองดิฟใช่ปะอันเนี้ยเราใช้สูตรดิฟผลหาได้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคำตอบออกมาก็มีค่าเป็นลบหนึ่งส่วน 2x กำลังสองอยู่ดีวันนี้เรามาฝึกใช้ บทนิยามในการหาค่าอนุพันธ์ก่อนนะคะ ข้อ2นะคะเขาบอกว่าจงหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยให้สูตรมาเป็นตัวนี้ และ diff 1ครั้งเป็นตัวนี้ก็คือจริงๆมันคือสูตรเดียวกันนะคะสูตรเดียวกันเป๊ะเลยแต่เขาบอกว่าและกำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 4x งั้นอันนี้ขอเลือกใช้สูตรนี้ เพราะสูตรเนี้ยเห็นปะมันเป็น f(x) กับ fa คือแทนค่าแค่อันเดียวก็หาค่าได้แล้วแต่อันนี้มันเป็น a บวก h กับ a ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะคะสีชมพูกับสีเขียวเนี่ยคือสูตรเดียวกันแต่ว่าถ้าให้เลือกตัวที่มันแทนค่าตัวเดียวแล้วจบดีกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ว่า ลิมิตของ f(x) ลบ fa ส่วนด้วยเดี๋ยวขีดเส้นดีกว่า ส่วนด้วย x ลบ a เมื่อ x เข้าใกล้1ทำไมถึงรู้เป็น1เพราะว่าโจทย์ให้มานี่ไง เทียบกับตำแหน่ง a อยู่ในวงเล็บ1อยู่ในวงเล็บแสดงว่า a มีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นอ่ะก็จะได้เป็นลิมิตของ ขีดเส้นแบ่งส่วนไว้ f(x) ในที่นี้คืออะไร f(x) ก็คือ x กำลัง3ลบ 4x ลบกับ fa fa หมายความว่าไงถ้า f(x คือก้อนนี้ใช่ปะ fa a มันคือ1เราก็จับแทนค่าเลย1กำลัง3ลบ4ก็คือได้ลบ3แสดงว่า fa ตรงเนี้ยแทนออกมาเลย เป็นลบ3ส่วนด้วย x ลบ a a ที่นี้คือ1ใช่ปะแล้วก็แทนไป x ลบ1คราวนี้จัดรูปข้างบนก่อนมันจะได้ x กำลัง3ลบ 4x อันนี้เดี๋ยวทดไว้ตรงนี้เนาะ x กำลัง3ลบ 4x บวก3ทำไงดี x กำลัง3ลบ 4x บวก3คราวนี้ เราจะ แยกตัวประกอบจริงๆอันนี้มันเป็นกำลัง3คนอาจจะบอกว่าเราอาจจะแยกออกมาเป็น3วงเล็บได้ไหมก็อาจจะได้เขาไม่ได้บอกว่าทุกครั้งที่เป็นยกกำลัง3มันต้องได้3วงเล็บแต่ถ้าคือสูงสุดก็คือได้3วงเล็บ2วงเล็บก็ได้สมมุติอันนี้ไปแยกตัวประกอบออกมานะคะก้อนนี้จะได้เป็น x ลบ1กับ x กำลัง2บวก x ลบ3ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งนั่นหมายความว่าบนก็มี x ลบ1ล่างก็มี x ลบ1ถ้างั้นทำไงอะ ก็ตัดทิ้งถูกไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดทิ้งพอเราแทน x เป็น1อ่ะ1ลบ1เป็น0ซึ่งส่วนเป็น0ก็ไม่ได้อีกคราวนี้ก้อนนี้ก็จะเหลือแค่ ลิมิตของ x กำลัง2บวก x ลบ3โดยที่ x เนี่ยเป็นเลข1แทน x เป็น1ซะก็เป็น1บวก1ลบ3สุดท้ายก็มีค่าเป็นลบ1อยู่ดี อันนี้ก็ตอบลบ1ได้เลยนะคะอันนี้คือเราใช้ นิยามในการหาอนุพันธ์มันอาจจะดูยืดเยื้อและยาวนิดนึงแต่ในความเป็นจริงก็คือถ้าเราใช้สูตรคือถ้าเราเข้าใจวิธีนี้แล้วอะใช้สูตรมันก็จะแบบว่าสบายหน่อยคือเรารู้ที่มาแล้วไงแต่ถ้าไม่รู้แล้วอยู่ดีเขาถามอย่างเงี้ยมันก็จะตอบไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการแทนค่าอนุพันธ์ก็คือการหาค่าลิมิตทั่วไปนะคะเพียงแต่ว่ามันมีสูตรลัดที่ช่วยให้เราหาค่าได้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง อ่ะอันนี้นะคะเป็นโจทย์อันเดียวกันเลย แต่ว่ามันเป็นข้อ 2 กับข้อ 3 ย่อย เมื่อกี้เราทำข้อ 1 ย่อยเนาะ ก็ใช้สูตรเดียวกันเหมือนเดิม สูตรก็จะเป็นลิมิตของ f(x) ลบ fa ส่วนด้วย x ลบ a เมื่อ x เข้าใกล้ a อ่ะ คราวนี้ แทนค่า a ในที่นี้ก็คือ 2 ถูกไหม เพราะฉะนั้น f(x) ก็ลอกโจทย์มาก่อน x กำลัง3ลบ 4x เราให้ a เป็น 2 เพราะฉะนั้นแทนค่ามา 2กำลัง3ลบ4คูณ2สุดท้ายปรากฏว่าออกมามีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอ่ะเขียนไว้ก่อนก็ได้ว่าเป็นลบ0แต่ในความเป็นจริงก็คือมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ถูกไหมคราวนี้ตัวส่วนมันเป็น x ลบ a แต่ a เราเป็น 2 ก็แทนค่าไป แต่ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ทำอะไรเลย แล้วเราแทน x เป็น 2 ปรากฏว่า2ลบ2ได้ 0 ซึ่งมันจะไม่นิยามทางคณิตศาสตร์ใช่ปะแต่จริงๆอ่ะถ้าส่วนเป็น0อ่ะเราสามารถใช้วิธีการ conjugate ได้ ดึงตัวร่วมได้ แยกตัวประกอบได้ ซึ่งข้อนี้เราจะใช้วิธีการดึงตัวร่วม เพราะข้างบนอ่ะมันมี x ทั้ง2ก้อนเลย ดึง x ออกก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ4แล้วเราก็จะแยกออกมาโดยใช้ผลต่างกำลัง2ก็จะได้ว่า x ลบ2ตัดกับ x ลบ2เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออะไร มันก็จะเหลือลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้2ของฟังก์ชัน x คูณ x บวก2ตอนนี้แทนค่าได้แล้ว x เป็น2 2คูณ4สุดท้ายเลย มีค่าเป็น8อันนี้ก็ตอบ8ได้เลยนะคะ